ฉันเป็นราชินีของโรงเรียนมัธยมปลายหญิงล้วนอันดับหนึ่งของเกาหลี สวยงามใจดีมีฐานะร่ำรวย เงินบริจาคประจำปีของฉันให้กับโรงเรียนเพียงพอที่จะซื้อโรงเรียนได้ทั้งโรงเรียน เพื่อนร่วมชั้นทุกคนต่างปรารถนาที่จะเป็นเพื่อนกับฉัน แม้กระทั่งมีคนยอมจ่ายเงินเพื่อซื้อที่นั่งข้างๆฉัน แต่ท่ามกลางเหล่าคุณหนูจากครอบครัวร่ำรวย ฉันกลับเลือกนักเรียนหญิงที่ยากจนที่สุดในโรงเรียนเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะ ทุกคนต่างสงสัยว่าเด็กผู้หญิงที่สวมเครื่องแบบโรงเรียนชนบทคนนี้มีเวทมนต์อะไร เด็กผู้หญิงคนนั้นชื่อซึนกิตั้งแต่เด็กเธอไม่มีตัวตนเลย ตอนอายุ 5 ขวบขณะที่เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนที่จัดโดยโรงเรียน เธอถูกทิ้งไว้ที่ชายหาดเพราะไม่ได้สวมเครื่องแบบทำให้กลายเป็นเด็กพลัดหลงและถูกส่งไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเธอก็ไม่มีตัวตนเพื่อนๆไม่ได้ชวนเธอไปกินข้าวป้าในครัวก็ไม่เคยจำได้ว่าต้องแบ่งข้าวไว้ให้เธอ เธอใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบากอดบ้างอิ่มบ้างจนอายุ 18 ปีแม้ว่าจะบรรลุนิติภาวะแล้ว แต่เนื่องจากเป็นเด็กกำพร้าเธอจึงไม่สามารถหางานทำได้โชคดีที่มีรุ่นพี่ใจดีแนะนำงานพาร์ทไทม์ให้เธอ ซึ่งงานนี้คือการใช้บัตรประจำตัวปลอมเพื่อซื้อยาตามใบสั่งแพทย์ และประสบการณ์นี้เองที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของซึนกิ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจรุ่นพี่ก็ถามถึงความฝันของซึนกิอย่างกระทันหัน ซึนกิมีสีหน้าว่างเปล่าและบอกว่าไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อน รุ่นพี่หัวเราะเยาะจากนั้นหยิบยาเม็ดหนึ่งส่งให้ซึนกิ บอกว่านี่คือสิ่งที่คนรวยในกังนัมแย่งกันซื้อ สุดท้ายเขาก็พูดกับซึนกิด้วยน้ำเสียงแฝงความหมายว่า ถ้าไม่อยากใช้ชีวิตแบบฉันต่อไปนี้ก็ต้องตั้งใจเรียนให้หนัก ไม่รู้ทำไมคำพูดจากปากรุ่นพี่ที่ไม่น่าเชื่อถือกลับทำให้ซึนกิรู้สึกเชื่อมั่นอย่างมาก ซึนกิจึงลองตั้งใจเรียนผลการเรียนจากที่เคยรั้งท้ายก็พุ่งขึ้นมาเป็นอันดับที่ 15 ของโรงเรียนพร้อมกับความก้าวหน้าทางการเรียน ซึนกิพบว่าป้าในครัวเริ่มแบ่งข้าวไว้ให้เธอ แม้กระทั่งเอามื้อดึกมาให้เธอตอนที่เธออ่านหนังสือดึก การปฏิบัติเช่นนี้ทำให้ซึนกิคิดว่าถ้าเธอได้ที่หนึ่งของโรงเรียน เธอจะได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่านี้ไหม เพื่อทุ่มเทให้กับการเรียนเป็น2เท่า เธอจึงหยิบยาที่รุ่นพี่ให้มากินรวดเดียว ยาเม็ดเหล่านี้เป็นของดีจริงๆ หลังจากกินแล้วความสามารถในการจดจ่อของเธอก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก สมองก็ไม่เคยปลอดโปร่งเท่านี้มาก่อน ในสภาพเช่นนี้การสอบครั้งที่2เธอได้ที่หนึ่งของโรงเรียน คราวนี้พวกที่เคยรังแกเธอที่โรงเรียนก็ไม่กล้าแตะต้องเธออีก หลังจากได้สัมผัสกับประโยชน์ของการได้ที่หนึ่ง ซึนกิก็ยิ่งพยายามเรียนหนักเพื่อรักษาผลการเรียนไว้ ในขณะเดียวกันเธอก็ยิ่งพึ่งพาสรรพคุณของยานั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นใช้ประโยชน์จากงานพาร์ทไทม์เพื่อเก็บยาไว้เป็นจำนวนมาก ไม่นานสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าก็พบพ่อแท้ๆของซึนกิ เธอจึงลาออกจากงานพาร์ทไทม์และไปโซลเพื่อพบกับพ่อ 4 เดือนต่อมาซึนกิย้ายจากบ้านเกิดมาเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลายหญิงล้วนอันดับหนึ่งของเกาหลี วันแรกที่ไปโรงเรียนเธอสวมเครื่องแบบสีแดงเก่าๆ ลากกระเป๋าเดินทางไปโรงเรียนพอเข้าโรงเรียนเธอก็รับรู้ได้ถึงบรรยากาศที่แตกต่างจากโรงเรียนเก่าโดยสิ้นเชิง ครูประจำชั้นมองเธอเพียงแวบเดียวแล้วบอกให้เธอหาห้องเรียนเอง ซึนกิลากกระเป๋าเดินทางไปถามทางในโรงเรียนที่ทุกคนใช้กระเป๋าชาแนลไม่มีใครสนใจนักเรียนย้ายมาจากต่างจังหวัดคนนี้ซึนกิบังเอิญหลงเข้าไปในหอประชุมที่กำลังมีพิธีเปิดภาคเรียนหอประชุมวุ่นวายแม้กระทั่งมีคุณยายขายดอกไม้อยู่ด้วยขณะที่ทุกคนกำลังไล่คุณยายขายดอกไม้นักเรียนหญิงคนหนึ่งก็ลุกขึ้นยืนและบอกว่าอยากซื้อดอกไม้ทั้งหมดซึนกิยืนมองเด็กผู้หญิงที่ซื้อดอกไม้อยู่เงียบๆจากนั้นเด็กผู้หญิงคนนั้นก็เดินขึ้นไปบนเวทีหอประชุมที่เคยเสียงดังก็เงียบลงเด็กผู้หญิงคนนั้นแนะนำตัวเองว่า UJE แล้วก็เริ่มกล่าวเปิดงานเป็นภาษาอังกฤษผู้ชมด้านล่างรวมทั้งครูต่างเงียบฟังเมื่อเห็นดังนั้นซึนกิก็เข้าใจทันทีว่า UJE ต้องเป็นคนที่อยู่บนสุดของพีระมิดในโรงเรียนมัธยมแห่งนี้สิ่งที่ซึนกิไม่คาดคิดคือ UJE เรียนห้องเดียวกับเธอครูประจำชั้นทักทายเธออย่างเป็นกันเองและบอกว่าเธอสามารถเลือกเพื่อนร่วมโต๊ะได้ตามสบายนักเรียนด้านล่างต่างซุบซิบรอคอยให้เทพธิดาเลือกเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะ UJE ราวกับราชินีเดินวนรอบห้องเรียนสองรอบสังเกตสายตาที่ร้อนแรงของทุกคนอย่างรอบคอบสุดท้ายในความคาดหวังของทุกคน UJE กลับนั่งลงข้างๆนักเรียนย้ายเข้าใหม่ที่ดูธรรมดาและโดดเดี่ยวคนนี้สวัสดีฉันชื่อ UJE ฉันได้ยินเธอแนะนำตัวแล้วพอเลิกเรียนมีคนมาขวางซึนกิไว้ทยอยเสนอราคาเพื่อซื้อที่นั่งของเธอซึนกิไม่หวั่นไหวเธอสนใจเพียงว่าที่นั่งไหนใกล้แท่นบรรยายที่สุดสุดท้ายเธอยอมแลกที่กับนักเรียนหญิงที่นั่งกลางห้องหลังจากที่ทั้งสองคนแลกที่กันแล้ว UJE ก็วิ่งเข้ามาหาเพื่อนร่วมโต๊ะเพื่อไปกินข้าวเด็กผู้หญิงคนนั้นมอง UJE ด้วยความตื่นเต้นคิดว่าตัวเองกลายเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะคนใหม่ของ UJE แต่ UJE กลับจับมือซึนกิและพูดประโยคนี้กับเธอไปกินข้าวกันเถอะในวันแรกที่เข้าโรงเรียนไฮโซเด็กสาวจากชนบทคนนี้ได้รับบทแมรี่ซู ราชินีของโรงเรียนไม่เพียงแต่เลือกเธอเป็นเพื่อนร่วมโต๊ะเท่านั้นแต่ยังให้เธอร่วมกลุ่มเพื่อนสนิทของราชินีด้วยเพื่อนสนิทสองคนของ UJE มีสีหน้าไม่เข้าใจพวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไม UJE ถึงยอมให้นักเรียนย้ายเข้าใหม่ที่ยากจนเข้าร่วมกลุ่มของพวกเขาจริงๆแล้วซึนกิกสงสัยเช่นเดียวกัน แต่เมื่อเรื่องราวเปิดเผยเธอก็เข้าใจความตั้งใจของ UJE อย่างรวดเร็วเธอต้องการสืบถามความต้องการเข้ามหาวิทยาลัยและผลการเรียนของซึนกิ UJE บอกว่าความต้องการของเธอคือคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งชาติเกาหลีเพราะในอนาคตต้องการสืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อ จากนั้นเธอก็ถามซึนกิว่าจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยแห่งชาติเกาหลีหรือไม่เพราะเธอเห็นพวงกุญแจมหาวิทยาลัยแห่งชาติเกาหลีที่กระเป๋าของซึนกิจริงๆแล้วซึนกิไม่อยากให้พวกเขารู้ความต้องการของเธอเธอกลัวว่าพวกเขาจะหัวเราะเยาะเธอที่อวดดีเกินไป จากนั้นเพื่อนสนิทสองคนก็ถามซึนกิว่าเรียนพิเศษที่ไหนซึนกิอ้ำอึ้งและบอกว่าเธอไม่เคยเรียนพิเศษเพื่อนสนิทสองคนก็ตกตะลึงทันทีเพราะทั้งโรงเรียนไม่มีใครไม่เรียนพิเศษแม้แต่เด็กเรียนเก่งอย่าง UJE ก็ลงเรียนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์ถึง3คอร์สคราวนี้ถึงคราวซึนกิตกใจเธอค้นพบว่านักเรียนเหล่านี้ก็เหมือนกับเธอต่างก็ใช้ยาปริศนาเพื่อพัฒนาสมองซึนกิรู้สึกกังวลอย่างมากทันที เธอรู้สึกว่ายาปริศนาที่เธอเคยใช้ดูเหมือนจะไม่ได้ผลแล้ว เธอจะทำอย่างไรเพื่อแข่งขันกับคุณหนูเหล่านี้ที่เรียนพิเศษกับครูชื่อดังและใช้ยาปริศนาได้ หลังอาหารกลางวันซึนกิกลับไปห้องเรียนเพื่อเก็บของ เตรียมแลกที่กับนักเรียนหญิงคนนั้น คราวนี้นักเรียนหญิงอีกคนที่นั่งข้างๆบอกเธอว่าอย่าเปลี่ยนที่โดยพลการหากไม่ได้รับอนุญาตจาก UJE และเตือนเธอว่าคนที่ UJE เลือกจะไม่มีวันสงบสุข แต่ซึนกิไม่เชื่อคำเตือนนี้เธอรีบแลกที่กับนักเรียนหญิงคนนั้น UJE กลับมาเห็นดังนั้นจึงถามเธอว่าทำไมมานั่งตรงนี้ เธอบอกว่าเธอสายตาสั้นจึงแลกที่กับเพื่อนเพื่อมานั่งใกล้แท่นบรรยายมากกว่า งั้นเหรอ UJE กลับไปนั่งที่เดิมซึนกิยังจงใจสังเกตแต่ไม่เห็นความไม่พอใจใดๆของ UJE เธอคิดว่าเรื่องการแลกที่ก็ผ่านไป วันแรกของการเรียนที่ยาวนานและเต็มไปด้วยความวุ่นวายก็สิ้นสุดลง ในบ่ายวันนั้นหลังจากกลับถึงบ้านซึนกิรีบเปิดเว็บไซต์ซื้อขายของมือสองเพื่อหาซื้อเครื่องแบบ หลังจากตกลงกับผู้ขายแล้วซึนกิก็ไปยังสถานที่นัดพบเพื่อทำธุรกรรม เมื่อได้รับเครื่องแบบแล้วซึนกิก็รีบวิ่งกลับบ้านตั้งใจจะซักเสื้อผ้าทันทีเสื้อผ้าชุดนี้เปื้อนของเหลวที่ไม่ทราบที่มา ในกระเป๋ายังมีถุงยางอนามัยที่แกะออกแล้วเหลืออยู่ ซึนกิรู้สึกขยะแขยงรีบโยนเสื้อผ้าเข้าเครื่องซักผ้า วันรุ่งขึ้นซึนกิสวมเครื่องแบบที่สะอาดไปโรงเรียน แต่ไม่รู้ทำไมเธอกลับรู้สึกว่าเพื่อนๆในห้องต่างมองเธอด้วยสายตาแปลกๆ เพื่อนร่วมโต๊ะคนใหม่ของ UJE ถึงกับตั้งใจราดซอสมะเขือเทศใส่เสื้อเชิ้ตของเธอ คำเยาะเย้ยรอบๆตัวทำให้ซึนกินึกถึงช่วงเวลาที่ถูกรังแก ในขณะเดียวกันเธอก็เข้าใจคำเตือนของนักเรียนหญิงคนนั้น คนที่ UJE เลือกจะไม่มีวันสงบสุขจริงๆ ความรู้สึกอึดอัดถาโถมเข้ามาเธอรีบวิ่งเข้าห้องน้ำเพื่อซักเสื้อเชิ้ตที่เปื้อน UJE วิ่งตามมาปลอบใจเธอและยื่นเสื้อเชิ้ตของตัวเองให้เธอเปลี่ยน ซึนกิกังวลว่าการติดต่อกับ UJE จะทำให้เธอถูกรังแก จึงปฏิเสธอย่างแน่วแน่และผลัก UJE ออกไป UJE ก็ไม่ได้บังคับโยนเสื้อเชิ้ตลงถังขยะแล้วเดินจากไป หลังจากซักเสื้อผ้าเสร็จและกลับไปห้องเรียน ครูประจำชั้นก็เอาข้อสอบคณิตศาสตร์มาให้ บอกให้ทำข้อสอบ 20 นาทีในห้องเรียนทันทีซึนกิพบว่าเนื้อหาในข้อสอบไม่เคยเรียนมาก่อน เธอกลุ้มใจทำได้แค่ 4 ข้อ แต่ UJE และเพื่อนร่วมชั้นบางคนกลับทำได้คะแนนเต็มอย่างง่ายดาย พอเลิกเรียนเธอรีบไปถามครูถึงเฉลยข้อสอบแต่ครูกลับบอกว่าข้อสอบนี้ใช้สำหรับสำรวจสถาบันกวดวิชาด้านนอก ดังนั้นเฉลยจะมีเฉพาะในสถาบันกวดวิชาเท่านั้น ซึนกิถึงกับงงไปเลยนั่นหมายความว่าถ้าไม่เรียนพิเศษ เธอจะตามไม่ทันเพราะเรื่องเรียนพิเศษซึนกิกังวลใจมากระหว่างอาหารกลางวันเธอพบว่าเพื่อนร่วมชั้นกำลังใช้โทรศัพท์คุยกันเกี่ยวกับเธอ ซึนกิทนไม่ไหวโยนถาดอาหารลงแล้วคว้าโทรศัพท์ของคนคนหนึ่งมาดูปรากฏว่ามีคนโพสต์เรื่องที่เธอซื้อเครื่องแบบมือสองลงอินเทอร์เน็ต คนที่อ้างว่าเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนต่างด่าทอเธออย่างไม่ไว้หน้าในคอมเมนต์ ซึนกิรู้สึกหมดหนทางเธอไม่รู้ว่าใครแอบตามและถ่ายรูปเธอ เธอทำได้เพียงแกล้งทำเป็นไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอเลิกเรียนเธอไปที่สถาบันกวดวิชาใกล้โรงเรียนเพื่อสอบถามเกี่ยวกับค่าเรียน ผลปรากฏว่าค่าเรียนแพงจนเกือบทำให้เธอเป็นลม เธอได้แต่ถือแผ่นพับกลับไป อย่างไรก็ตามขณะที่เดินผ่านห้องเรียนเธอกลับเห็นครูกำลังเฉลยข้อสอบวันนี้ เธอกล้ากล้ากลัวกลัวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อถ่ายวิดีโอ แต่กลับถูกครูสอนพิเศษจับได้คาหนังคาเขา ครูมองว่าเธอเป็นพวกมาเรียนฟรี ไล่ตามเธอไม่เลิกรา ขณะที่ซึนกิอามลอไม้หันอากาศมอรอลิฟเธอก็เกือบถูกครูจับได้โชคดีที่ UJE มาเรียนพิเศษเห็นเธอเข้า UJE จึงยื่นหมวกของตัวเองให้ซึนกิใส่ และบอกให้เธอหลบอยู่บนดาดฟ้าจะได้ไม่ถูกครูจับ ซึนกิรีบวิ่งขึ้นไปหลบอยู่บนดาดฟ้า สักพักฝนก็ตกเสียงเปิดประตูและเสียงฝีเท้าดังขึ้นไม่ไกล ซึนกิกังวลว่าจะเป็นครูจึงรีบก้มหน้าปิดหู แต่คนที่เข้ามาไม่ใช่ครูซึนกิ มองดูผู้หญิงแสนหวานตรงหน้าเธอเป็นนางฟ้าหรือปีศาจกันแน่ ต้องบอกว่า UJE เป็นคนที่เกิดมาเพื่อการแข่งขัน ตั้งแต่แม่ตั้งครรภ์เธอพ่อของเธอก็รวบรวมหมอดูและนักจิตวิทยาชื่อดังทั่วประเทศเพื่อเลือกวันดีเดือนดีสำหรับการผ่าตัดคลอด ดังนั้นตั้งแต่เกิดเธอมีดวงชะตาที่ดีสุขภาพแข็งแรงสวยงาม และมีความสามารถรอบด้านไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำดนตรีจิตรกรรมกีฬาไม่ว่าจะเรียนอะไรก็ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ทุกคนต่างชมเชยว่าเธอเป็นอัจฉริยะ ยกเว้นคนคนเดียวนั่นคือพ่อของเธอตั้งแต่ต้นจนจบพ่อของเธอพูดเพียงประโยคเดียวว่า UJE ได้ที่เท่าไหร่ UJE มีพี่สาวที่อายุมากกว่าเธอ1 ปี ตอนที่ UJE เรียนอนุบาลเธอก็สามารถแก้รูบิกได้อย่างง่ายดาย พ่อบอกกับ UJE ว่าโลกนี้เป็นที่ที่ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ความสงสารและการยอมแพ้จะทำให้ตัวเองล้าหลัง ดังนั้นเธอต้องเป็นคนที่ทุกคนอิจฉา แม้แต่พี่สาวก็ไม่เว้นตั้งแต่นั้นมาพี่น้องสองคนก็กลายเป็นคู่แข่ง UJE พยายามทุกวิถีทางเพื่อรักษาระยะห่างกับพี่สาว ต้องบอกว่าเธอปฏิบัติกับทุกคนแบบนี้ ราวกับว่าทุกคนเป็นคู่แข่งของเธอ ในโอกาสหนึ่ง UJE ได้พบกับรักแรกของเธอ แต่น่าเสียดายที่คนคนนั้นก็ไม่สามารถเข้าไปในหัวใจของเธอได้ เธอเหมือนสวมชุดเกราะไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ไม่สามารถถอดออกได้ UJE ไปโบสถ์เป็นประจำนั่นเป็นช่วงเวลาที่น่าเบื่อที่สุดในสัปดาห์ของเธอ โดยปกติการสวดมนต์คือการสารภาพบาปกับพระเจ้า แต่เธอไม่มีอะไรที่ต้องสารภาพ ดังนั้นเธอจึงคิดหาวิธีหนึ่งนั่นคือการทำเรื่องไม่ดี เช่น แข่งรถดื่มเหล้าตอนดึกปลอมตัวเป็นสาวฮูฮงในบาร์แต่ยิ่งทำเรื่องไม่ดีมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งรอคอยวันที่จะไปโบสถ์มากขึ้นเท่านั้น แม้กระทั่งรู้สึกว่าโบสถ์นั้นสนุกมาก วันหนึ่ง UJE ฝันว่าตัวเองสวมชุดเกราะกระโดดลงแม่น้ำฮัน เนื่องจากชุดเกราะหนักเกินไปไม่ว่าเธอจะกล้าหาญแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ไม่ยิ่งว่าที่ก้นทะเลลึกเธอกลับรู้สึกสงบและสวยงามอย่างแปลกประหลาด แม้กระทั่งหายใจได้สะดวกกว่าปกติ กลับสู่ความเป็นจริง UJE ดึงซึนกิวิ่งตรงไปที่โรงพยาบาลของครอบครัว ซึนกิมีสีหน้าตกตะลึงเดินตามเธอไป UJE พาเธอลงลิฟต์ไปที่ชั้นใต้ดิน การตกแต่งภายในที่หรูหราและสะดวกสบายทำให้ซึนกิแอบมองไปรอบๆไม่ได้ในขณะที่ UJE นั่งบนเก้าอี้เพื่อให้พยาบาลตรวจ ซึนกิมอง UJE ด้วยความไม่เข้าใจ จนกระทั่งเห็นพยาบาลส่งยาเม็ดหนึ่งให้ UJE และอวยพรให้เธอมีสมาธิในการเรียนพิเศษคืนนี้ ซึนกิถึงเพิ่งรู้ว่า UJE เตรียมตัวสำหรับการเรียนพิเศษ ซึนกิแอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจความยากจนจำกัดจินตนาการของเธอจริงๆ จากนั้น UJE พาเธอไปที่ห้องเรียนพิเศษ ระหว่างที่ซึนกิกำลังสำรวจห้อง UJE เปิดตู้หยิบเครื่องแบบชุดใหม่ที่เตรียมไว้ให้ซึนกิ ซึนกิมองเครื่องแบบชุดใหม่ถามด้วยความสงสัย ทำไมถึง UJE บอกให้ซึนกิลองชุดก่อนแล้วค่อยถาม พูดจบเธอก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อถอดเครื่องแบบเก่าบนตัวซึนกิออก ซึนกิก็ไม่สามารถปฏิเสธได้อีกเมื่อ UJE ถอดเสื้อเชิ้ตของเธอออก เธอเห็นรอยแผลเป็นรูปวงกลมที่กระดูกไหปลาร้าของซึนกิ ซึนกิรีบใช้ปกเสื้อปิดบังนั่นคือรอยแผลจากการถูกรังแกที่บ้านเกิด UJE ไม่ได้ถามมากดูเหมือนจะเดาได้ เครื่องแบบชุดใหม่พอดีกว่าที่ซึนกิคิด หลังจากใส่เสร็จซึนกิก็ถามถึงความสงสัยในใจ ทำไมเธอถึงดีกับฉัน เพราะฉันนับถือเธอเธอไม่ได้เข้าร่วมเรียนพิเศษเลย แต่กลับได้ที่หนึ่งของโรงเรียน ฉันอยากรู้เกี่ยวกับวิธีการเรียนของเธอ เธอช่วยแบ่งปันวิธีการเรียนของเธอได้ไหม ซึนกิไม่คิดว่าจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ เธออธิบายว่าเธอได้ที่หนึ่งของโรงเรียนที่บ้านเกิดเท่านั้น พอมาโซลเธอไม่เคยเรียนพิเศษดังนั้นแม้แต่ข้อสอบก็ยังไม่เข้าใจ UJE ยิ้มจากนั้นหยิบชุดข้อสอบของสถาบันกวดวิชามาให้ซึนกิ เธอต้องการทำข้อตกลงกับซึนกิหลังจากนี้เธอจะให้ข้อสอบทั้งหมดของสถาบันกวดวิชาแก่ซึนกิ ส่วนซึนกิองบอกวิธีการเรียนของเธออย่างละเอียด ระหว่างที่ซึนกิกำลังคิดว่าควรจะตกลงข้อตกลงที่เป็นประโยชน์นี้หรือไม่ เสียงของเพื่อนสนิทสองคนของ UJE ก็ดังขึ้นจากข้างนอก UJE รีบเก็บเสื้อผ้าและดึงซึนกิเข้าไปซ่อนในตู้ เพื่อนสองคนเข้ามาในห้องแล้วเริ่มนินทาซึนกิ พวกเขาบอกว่าซึนกิเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของ UJE เพื่อนผมยาวบอกว่าซึนกิเป็นตัวประหลาด พอได้ยินดังนั้น UJE ก็รีบปิดหูซึนกิเพื่อนผมยาวบอกว่าเธอเห็นในประวัติของซึนกิระบุว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว แม่ยังมีชีวิตอยู่แต่อายุน้อยกว่าพ่อมาก เธอเดาว่าซึนกิอาจจะเป็นลูกนอกสมรสที่ไม่รู้ที่มา เมื่อได้ยินการคาดเดาที่มุ่งร้ายเหล่านี้ UJE ยิ้มให้ซึนกิเพื่อไม่ให้เธอรู้ว่าพวกเขากำลังนินทาเธออยู่ ทันใดนั้นโทรศัพท์ของซึนกิดังขึ้น เพื่อนสนิทสองคนเดินเข้ามาใกล้ กำลังจะเปิดตู้ UJE รีบส่งข้อความไล่พวกเขาออกไปอย่างแนบเนียน จากนั้น UJE พาซึนกิออกจากโรงพยาบาลโดยใช้ลิฟต์ส่วนตัว ซึนกิ UJE พวงกุญแจมหาวิทยาลัยแห่งชาติเกาหลีที่เธอหวงแหนเพื่อแสดงความขอบคุณ และพวงกุญแจนี้พ่อของเธอเป็นคนทิ้งไว้ให้ เธอเจอโทรศัพท์ในของที่พ่อทิ้งไว้ ซึ่งมีพวงกุญแจมหาวิทยาลัยแห่งชาติเกาหลีติดอยู่ แต่เพราะไม่รู้รหัสผ่านเธอจึงยังเปิดโทรศัพท์ไม่ได้จังหวะนั้นซึนกิไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลทันที แต่ไปที่ห้องดับจิตของโรงพยาบาล เธอนึกถึงเรื่องราวเมื่อ4 เดือนก่อน ในที่สุดก็ได้เจอพ่อที่พลัดพรากกันไป 13 ปี แต่ยังไม่ทันได้เรียก พ่อ สักคำอุบัติเหตุประหลาดก็พรากพ่อลูกให้จากกัน ซึนกิกับแม่เลี้ยงช่วยกันจัดงานศพ ตอนนั้นห้องดับจิตของพ่อเธออยู่ที่โรงพยาบาลนี้ ในวันงานศพคุณหมอที่รักษาพ่อของเธอก็มาเคารพศพด้วย ซึนกิยากจะถามคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องของพ่อ แต่กลับเห็นคุณหมอกับลูกสาวกอดกันอย่างอบอุ่น หลังจากย้ายมาโรงเรียนใหม่ซึนกิถึงได้รู้ว่าลูกสาวของคุณหมอคนนั้นคือ UJE UJE ไม่เพียงแต่มีฐานะร่ำรวยเท่านั้น แต่ยังเป็นราชินีของโรงเรียนด้วย ซึนกิอิจฉาทุกสิ่งทุกอย่างที่ UJE มี ตอนนี้ UJE เป็นฝ่ายยื่นไมตรีให้ ซึนกิคิดว่าบางทีเธออาจจะใช้โอกาสนี้เปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเองได้ เธอหยิบชุดข้อสอบเรียนพิเศษที่ UJE ให้มาเริ่มต้นเรียนด้วยตัวเอง แต่หลังจากดูอยู่นานเธอก็ยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง สุดท้ายเธอทำได้แค่พึ่งยาเม็ดปริศนาเพื่อให้สมองทำงาน ยาออกฤทธิ์ทันที เธอค้นพบวิธีแก้ปัญหาทันทีเริ่มจดจ่อกับการเรียน อีกด้านหนึ่ง UJE กับเพื่อนสนิท2คนเรียนพิเศษเสร็จแล้ว พ่อของ UJE ขับรถมาส่งทั้ง3คนกลับบ้าน ระหว่างทางเพื่อนสนิท2คนอ้างว่าอยากซื้อของจึงลงรถไปก่อน พวกเธอไม่ชอบอยู่กับพ่อของ UJE รู้สึกว่าเขาทำให้คนอื่นอึดอัด หลังจากเพื่อน2คนลงรถไปพ่อของ UJE ก็ถามถึงเรื่องของซึนกิขึ้นมาทันที เขารู้มาว่าซึนกิเรียนเก่งมากจึงกังวลว่าซึนกิจะแซงหน้า UJE JE ลูกต้องได้ที่หนึ่งนะ ซึนกิไม่ใช่คนที่พ่อต้องกังวลหรอกค่ะ เธอไม่ใช่คู่แข่งของหนู พอได้ยิน UJE พูดแบบนี้พ่อของเธอก็พอใจและเงียบไป วันรุ่งขึ้นพอมาถึงห้องเรียน ซึนกิก็ได้รู้ว่าเพื่อนร่วมโต๊ะของ UJE ไม่มาโรงเรียนด้วยเหตุผลบางอย่าง พอเลิกเรียนซึนกิเก็บกระเป๋าแล้วกลับมานั่งข้างๆ UJE ที่นี่ของฉันใช่ไหม UJE ก็เห็นด้วยแน่นอนซึนกิลับมานั่งข้างๆ UJE คนที่กังวลที่สุดคือเพื่อนผมสั้นของ UJE เพราะ UJE เคยสัญญาว่าจะเสนอชื่อเธอเป็นหัวหน้าห้อง แต่ตอนนี้ UJE สนิทกับซึนกิมาก เธอกังวลว่า UJE อาจจะเสนอชื่อซึนกิเป็นหัวหน้าห้อง ความกังวลของเธอกลายเป็นจริงอย่างรวดเร็ว ในชั่วโมงกิจกรรมช่วงบ่ายวันนั้น UJE เสนอชื่อซึนกิเป็นหัวหน้าห้องจริงๆ คำพูดของเธอเหมือนเป็นการตัดสินให้ซึนกิขึ้นมามีอำนาจ แต่เพื่อแสดงความยุติธรรมครูประจำชั้นก็ให้ทุกคนลงคะแนนเสียงตามระเบียบ ผลก็เป็นไปตามคาดซึนกิได้คะแนนเสียงสูงสุดกลายเป็นหัวหน้าห้องส่วนเพื่อนผมสั้นได้คะแนนน้อยกว่าไม่กี่คะแนน ได้เป็นที่สองเธอไม่ยอมวิ่งขึ้นไปบนเวทีตรวจสอบใบลงคะแนน พบว่ามีใบลงคะแนนหลายใบที่มีลายมือเหมือนกัน สงสัยว่ามีคนแอบปลอมแปลงคะแนนเสียงให้ซึนกิ ซึนกิบอกให้เธอพูดชื่อคนคนนั้นออกมาตรงๆเพื่อนผมสั้นก็พูดไม่ออกทันทีถึงจะไม่พอใจแค่ไหนเธอก็ไม่กล้าเปิดโปงเรื่องของราชินีต่อหน้าทุกคน สุดท้ายเธอทำได้แค่ยอมรับตำแหน่งรองหัวหน้าห้อง แต่ UJE ก็ยังไม่ปล่อยเธอไปเธอบอกให้เพื่อนผมสั้นขอโทษหัวหน้าห้องและเพื่อนๆทั้งห้องเพื่อนผมสั้นที่จนมุมอยู่แล้วได้ แต่กัดฟันขอโทษซึนกิและเพื่อนๆทั้งห้องตั้งแต่นั้นมาซึนกิก็ขึ้นครองตำแหน่งหัวหน้าห้องอย่างเป็นทางการ พอเลิกเรียนซึนกิเจอจดหมายสีเขียวในตู้จดหมายกำลังจะกลับบ้านก็เห็นรองเท้าหนังผู้ชายอยู่หน้าประตู ซึนกิจึงวางจดหมายลงแล้วเดินจากไป เธอไปที่สวนสาธารณะเพื่อลองรหัสผ่านของโทรศัพท์ต่อไป ตอนเย็นพอซึนกิกลับถึงบ้าน UJE ก็ส่งข้อความมาบอกให้เธอเลี้ยงฉลองที่ได้เป็นหัวหน้าห้อง ซึนกิไม่ได้ปฏิเสธเธอนัดเจอกับ UJE ที่ร้านคาราโอเกะ ส่วนเพื่อนผมสั้นเธอนำใบลงคะแนนกลับบ้านไปตรวจสอบอย่างละเอียด ตอนนั้นแม่ของเธอกลับมาถึงที่ทำงานกำลังจะเริ่มทำงาน ก็ได้รู้ว่าลูกสาวได้เป็นแค่รองหัวหน้าห้อง ต่อหน้าแม่ที่เคยเป็นหัวหน้าห้องมาตลอด 12 ปี เธอยิ่งรู้สึกอับอายทันใดนั้น เธอก็สังเกตเห็นเอกสารที่แม่นำกลับมา มีเอกสารหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคดีของพ่อซึนกิ พ่อของ UJE ก็ GP ปัญหาเช่นกัน ครอบครัวของคนไข้รายหนึ่งไม่ยอมเซ็นเอกสารยินยอมความ มีแนวโน้มว่าจะฟ้องร้องเขาขังว่าคนไข้หมดสติตอนมาถึงโรงพยาบาล ถึงแม้จะช่วยชีวิตแล้วแต่ก็ไม่รอด นอกจากนี้เขาก็ไม่กังวลเพราะยังไงครอบครัวคนไข้ก็มีแค่แม่ลูกสองคน ชีวิตคงลำบากแค่จ่ายเงินยินยอมความเพิ่มก็จบเรื่อง จังหวะนั้นซึนกิระออยู่ที่สถานที่นัดพบอยู่นาน แต่ก็ยังไม่เห็น UJE มาเธอไม่รู้ว่า UJE กำลังอยู่ที่ร้านอาหารบนชั้นสอง สนุกกับการดูซึนกิเปียกฝนเหมือนเป็นการทดสอบความจงรักภักดี ครึ่งชั่วโมงต่อมาซึนกิเข้าไปในห้องคาราโอเกะคนเดียว ร้องเพลงไป 2-3 เพลง UJE ก็บุกเข้ามาจริงๆแล้วซึนกิเคยชินกับความรู้สึกถูกทอดทิ้ง โดดเดี่ยวถึงแม้ UJE จะไม่มาเธอก็ไม่รู้สึกผิดหวัง แต่เพราะ UJE มาความรู้สึกนั้นจึงยิ่งพิเศษมากขึ้น พูดเกินจริงไปหน่อยบางทีซึนกิอาจจะแน่นร่าว่ามีคนสามารถดึงเธอออกมาจากความมืดมนได้ ระหว่างทางกลับบ้านซึนกิรวบรวมความกล้าพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมา ฉันมักจะถูกลืมได้ง่าย ดังนั้นฉันมักจะไม่รอกลัวว่าสุดท้ายจะเจอแต่ความว่างเปล่า UJE สัญญาอย่างจริงจัง คนอื่นฉันไม่แน่ใจ แต่ถ้าเป็นเธอฉันจะไปแน่นอน ในใจของซึนกิมีความรู้สึกขมขื่น แต่ก็มีความหวานปนอยู่ด้วย จากนั้น UJE ชวนซึนกิไปนอนค้างที่บ้าน ซึนกิอำลอไม้หันอากาศงอลังเล UJE ก็จับมือดึงเธอกลับบ้านบ้านของ UJE ใหญ่โตมากจนมองไม่เห็นสุดสายตา ทั้งสองคนขึ้นไปชั้นบนก็เจอกับสุนัขของ UJE ตอนนั้นซึนกิถึงได้รู้ว่า UJE ยังมีพี่สาวอีกคน จากนั้น UJE พาซึนกิไปที่ห้องของเธอห้องของเธอเหมือนมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ เงียบสงบและสวยงามราวกับความฝันซึนกิฝันอยากจะมีห้องในฝันแบบนี้บ้าง จังหวะนั้นสุนัขของ UJE คาบชุดเจ้าหญิงเข้ามา พอเห็นชุดเจ้าหญิงซึนกิก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตเล่าเรื่องที่เธอหลงทางตอนเด็กๆให้ UJE ฟังอย่างสะเทือนใจคำปลอบใจของ UJE หลังจากนั้นทำให้ซึนกิปลดปล่อยความทุกข์ในใจ การที่ซึนกิเปิดเผยความเจ็บปวดทำให้ระยะห่างระหว่างเธอกับ UJE ใกล้ชิดขึ้น ทั้งสองคนไม่รู้สึกห่างเหินเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว UJE ถอดเสื้อผ้าต่อหน้าซึนกิอยากจะอาบน้ำและนอนกับเธอซึนกิหันหน้าหนีอยากมองแต่ไม่กล้ามองมากเทียนหอมสบู่เหลวราคาแพงอ่างอาบน้ำระบบนวดขนาดใหญ่สิ่งของฟุ่มเฟือยระดับท็อปของสังคมชั้นสูงซึนกิโตมาขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรกที่อาบน้ำร่วมกับคนอื่นเธอรู้สึกเขินอายไม่รู้จะมองไปทางไหน นี่เป็นครั้งแรกของเธอเหรอ พอถูกถามแบบนี้ซึนกิก็พูดตะกุกตะกัก ทำไมหน้าแดงจัง UJE ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้แตะฟองสบู่ที่จมูกของซึนกิสายตาทั้งสองคนสบกันความรู้สึกบอกไม่ถูกไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่มือคู่นั้นวางลงบนริมฝีปากของซึนกิอย่างแผ่วเบา จูบเบาๆเหมือนแมลงปอแตะน้ำ หลังจากนั้นทุกอย่างก็เกินจะควบคุม อีกด้านหนึ่ง เพื่อนผมสั้นยังคงแค้นใจเรื่องหัวหน้าห้อง เธอยังไม่ยอมแพ้ศึกษาใบลงคะแนนเสียงวันนั้นตั้งใจจะหาหลักฐานการโกงของซึนกิ ทันใดนั้นแม่ของเธอก็กลับมาจากที่ทำงานทำให้เธอตกใจหลังจากแม่ออกไปเธอเห็นเอกสารฟ้องร้องที่แม่นำกลับมาโดยบังเอิญ คดีในเอกสารฟ้องร้องเป็นคดีทางการแพทย์ จำเลยคือพ่อของ UJE เพื่อนผมสั้นตาโตทันทีรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นจุดอ่อนของ UJE ในเวลาเดียวกันเพื่อนผมยาวก็บอกกับเธอว่าได้ข่าวมาว่าเพื่อนร่วมโต๊ะคนเก่าของ UJE ต้องย้ายบ้านด้วยเหตุผลบางอย่าง เพื่อนผมยาวรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับ UJE แน่ๆส่วนซึนกิเธอนอนไม่หลับ ถูกความทรงจำปลุกให้ตื่นประจำเดือนมาเร็วกว่าปกติท้องของซึนกิปวดเล็กน้อยเธอเข้าห้องน้ำใช้ผ้าอนามัยของ UJE หันไปมองอ่างอาบน้ำซึนกิก็เหม่อลอยไปครู่หนึ่งก่อนจะกลับไปที่ห้องนอนได้ยินเสียงข้อความเข้าโทรศัพท์ของ UJE เธอมองแวบหนึ่งพบว่าเป็นข้อความจากเพื่อนร่วมโต๊ะคนเก่าส่งมาเพื่อนร่วมโต๊ะคนเก่าบอกว่าเธอจะขอโทษซึนกิและจะย้ายโรงเรียนทันทีขอร้องให้ UJE ลบวิดีโอพอเห็นข้อความนี้ซึนกิก็เริ่มกังวลเธอกลัวว่า UJE จะถ่ายวิดีโอของเธอไว้ด้วยดังนั้นเธอจึงหยิบโทรศัพท์ของ UJE ขึ้นมาดูแอบพอดูไปได้ครึ่งหนึ่ง ลูกตาก็หดเล็กลงสรุปแล้วซึนกิเห็นความลับอะไร เพื่อที่จะรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดกดติดตามช่องรอฉันอัปเดตตอนต่อไปนะคะ